เย้ เอาคันเร่งไปก่อน
ได้รถตามที่ฝันไว้จริงๆแต่ว่าเป็นย่อส่วนครับผม
อ่า
ก็คาดได้คาดว่าจะย่อส่วนกันดีไปอีกหลายๆปีครับ
<laughs> ใช่ <laughs> อะไรนะครับ ยังเลยครับยังเลยครับใช่ครับ
แต่คือรถรถนี่คือชอบไหม
ชอบมากครับคือชอบรถอยู่แล้วคือตอนเด็กๆผมเป็นคนสะสมรถอยู่แล้วครับแล้วก็พอพี่ๆเขารู้ว่าผมชอบรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อรถให้ผมกันครับ
ได้มากี่คันคะวันนั้น
ไปรู้อยู่แล้วหรือว่ายังไงครับ
โอ้วันนั้น
ครับรู้ว่า
น้องชอบอยู่แล้ว
จริงๆอะไม่คือเราอยากรู้สึกว่าเขาพูดบ่อยว่าเขาอยากได้รถแต่เราก็เลยแบบได้รถเหรอได้แต่เป็นรถคันเล็กนะครับ
สี่ห้าคัน อืม <laughs>
ทำไมซื้อรุ่นนี้ให้เขาอะ
ไม่ให้ของจริงเลยครับ
ครับเอ่อพอดีน้องเขาจะชอบสีเป็นแบบเขียวสะท้อนแสงอะไรเงี้ยเราก็ไปหาว่าเขียวสะท้อนแสงอันไหนที่มันแบบเท่บ้างแล้วก็ไอตัวที่ได้มาเนี่ยแบบว่าเขาหยุดผลิตไปแล้วผมก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะมีค่าทางจิตใจก็เลยเป็นคันนี้ครับ
แต่วินอืม
ครับสั่งสั่งในเว็บครับ <laughs> ต้องสั่งมาครับ
เออยังยังวินเองได้
วินดูเซอร์ไพรส์มากเลยเนาะตอนที่แกะ
ครับใช่คือก็คือไม่เราไม่รู้ไงว่าว่าเขาจะให้อะไรเราเงี้ยครับก็คิดว่าเขาจะให้หูฟังผมกลับหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็เลยอ๋อเอ้ยเป็นรถเป็นรถเออชอบเป็นสองของที่ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยวันนั้นก็
ครับทั้งกลุ่มใช่
เพื่อนๆในโฟมาก็ ลดทุกคนเลย
รถหมดเลยครับใช่
ถูกใจสุดไหมสีนี้
ถูกใจสุดครับถูกใจสุดแล้วเขารู้ด้วยว่าเป็นรุ่นที่ผมอยากได้อะไรเงี้ยอืม
อืมใช่
รู้ใจเนาะ
เป็นปอร์เช่ครับเป็นปอร์เช่ยี่ห้อปอร์เช่ครับ
เขาอยากซื้ออยู่
อืม
จริงๆฝันเราฝันอยากจะได้เป็นรถจริงๆเลยไหมคันจริง
ซื้อเองก็ได้ไม่ต้องฝันแล้ว
ใช่ฝันฝัน ก็ <laughs> ก็อยากซื้อครับแต่ว่ารอรอจังหวะอยู่ครับ
ๆเออ
รับไม่ได้
คือตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยแล้วพี่อีทเด้งขึ้นมาผมก็ไม่กล้าจะรับเพราะว่ากลัวมันจะตัดไลฟ์ไปยังไม่ได้บอกลาแฟนคลับเลยอย่างเงี้ยครับแล้วพอดีว่าพี่ไบร์ทเนี่ยส่งส่งคอมเมนต์เข้ามาพอดีอ่ะทุกคนเห็นพร้อมกันนะงั้นผมไปเลยละกัน
อ่านี่ไงแล้วเขาบอกว่าเธอทิ้งคนเกือบแสนเพื่อโทรหาคนคนนี้ยังไงคะ
เออก็เป็นจังหวะ <laughs> ไม่คือผมกะจะลาทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ได้จังหวะพอดีใช่
คือไบร์ทตกใจไหมอะ
<laughs> อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
มัน
มารับ
มันติดเทรนด์เลยนะเธอ
ครับก็ตกใจเหมือนกันว่ามันติดเทรนด์แต่ว่าคือตอนนั้นผมต้องลงไปรับจริงๆเพราะว่าเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบลงไปรับ
ตก
เราเรากะจังหวะมายังไง
ครับจริงๆก็มารู้ตอนเช้าเลยครับหมายถึงว่าหลังจากที่เขาติดเทรนกันไปเรียบร้อยแล้วตลาดวายผมก็เพิ่งจะรู้ครับผม
ยังไงคะเราเราถ้าเราถ้าเขาไม่ปิดไลฟ์มารับเราจะโกรธเขาไหม
ต้องต้องรับต้องรับหมดจะขึ้นครับ
อ๋อ
ไม่เพราะว่าทุกคนแซวว่าแบบเฮ้ยวินไม่สนใจข้อความอื่นเลยสนใจแต่ข้อความเนี้ย รีบปิดไลฟ์เลย
อ๋อ อาจจะอาจจะถูกติ๊กถูกอันนั้น <laughs> อาจจะเห็นชัด
ก็ไปทำบุญครับผมก็มีไปเอ่อเขาเรียกว่า
อืม บริจาค
ถวายเอ่อสังฆทานตอนเอ่อถวายเพลครับผมแล้วก็ไปบริจาคเลือดครั้งแรกในชีวิต
เอาเหรอ
ใช่ครับโดยที่แฟนคลับเนี่ยเขาจัดเอ่อเป็นเหมือนแคมเปญที่เป็นบริจาคร่วมกันบริจาคเลือดแล้วผมอ่ะก็เป็นคนที่กลัวเข็มมากแต่ว่าแบบเออเราก็อยากเป็นคนหนึ่งที่แบบลองไปบริจาคดูให้แฟนๆเห็นว่าเออเราก็บริจาคได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองดูแต่ว่าคือมันก็ไม่
เออ
<laughs> มันก็ไม่เจ็บเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
เออเขาบอกครั้งครั้งแรกเราแบบเหมือนเวียนหัวจะมึนๆเป็นไหมจะแบบจะเป็นลม
ไม่เป็นเลยครับไม่เป็นอะไรเลยใช่ใช่ครับไม่
เออ
จะทำใจนานแล้วกระเข็มจะจิ้มเข้าไปแล้วได้
เป็นไรเลย โหก็หลับตาอย่างเดียวตอนนั้นคือแบบมามามาสักทีพร้อมรับแรง Impact แล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ไม่ได้เจ็บครับไม่ได้เจ็บครับไม่ได้ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยครับโปรเจกต์เยอะมากๆครับก็พยายามจะไปเก็บให้ได้ทุกที่แต่ว่าก็เก็บเท่าที่ได้จริงๆครับผม
มีโปรเจกต์หนึ่งที่หลายคนเขาพูดถึงกันก็คือที่ไป นอกโลก
อ๋อครับผม
ได้เห็น
เห็นแล้วครับเห็นในรูปครับอันนั้นก็ไม่รู้จะไปเก็บยังไงเนาะมันอยู่นอกโลกก็
<laughs>
เออได้เห็นผ่านรูปครับว่าลงมาก็หน้าซีดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆเรียกว่าแบบไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันสามารถเอารูปเราขึ้นไปนอกโลกได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากๆครับเซอร์ไพรส์มากๆครับอืม
ยัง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  อืม ไม่คิดเหมือนกัน
พี่ไบร์ทมีคำอวยพรพิเศษให้พี่วินไหม
ครับก็จริงๆไม่ค่อยห่วงอะไรเขา ชีวิตโอเคเลยครับแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็เป็นเรื่องสุขภาพครับสุขภาพมัน ไม่เข้าใครออกใครครับก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆครับ Sad Movie ใช่ไหมครับก็จริงๆขอบคุณแฟนๆมากครับเพราะว่าโหตอบรับดีมากแบบถึงล้านวิวกันแป๊บเดียวเองแล้วก็เหมือนเขาก็ตื่นเต้นเพราะมันเป็นเพลงที่เหมือนเป็นเพลงแรกของผมที่ไม่ใช่เพลงประกอบซีรีส์ด้วยเป็นเพลงที่แบบเป็นเพลงจริงๆแล้วก็มีพี่ก๊อฟมา feat ด้วยซึ่งพี่ก๊อฟเขาก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วแบบทุกผลงานของเขามาตรฐานแบบสูงมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ก๊อฟครับ ยากเหมือนกันครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอัดอัดวันศุกร์เพลงส่งมาพฤหัส ก็คือได้ฟังตอนกลางคืนแล้วก็ไปอัดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ก็แบบพี่ๆเขาทำงานกันมืออาชีพมากแบบมีคำแนะนำให้เยอะอะไรเงี้ยเราก็แบบทำงานผ่านไปได้ดีครับคือรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีศิลปิน สักท่านหนึ่งที่แบบอยากจะร่วมงานด้วยก็พี่ก๊อฟเป็นชื่อแรกๆเลยที่คิดถึงครับและนี่เขาทักมาหาเราเองด้วยก็ยิ่งแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อืม
อ่ะของพี่วินบ้างจะมีบ้างไหมคะร้องเพลง
ครับ อ่าจะมีครับเดี๋ยวจะมีเพลงเร็วๆนี้เหมือนกันครับใช่
เพลงรักไหมคะ
แนวไหนอะไรยังไง
เป็นแนว
แดนซ์ไหมครับ
เนี่ย
หรอ
อ่าจะมีกรุบกริบ มีแดนซ์กรุบกริบครับผมใช่ใช่
หลายหลายหลายคนจะไม่เห็นภาพเราเต้นเนอะ
ครับก็อย่าเห็นดีกว่า <laughs> เพราะผมเป็นเอ่อนักเต้นนำครับนำจังหวะไปเลยครับผม
จะได้เห็นน้องวินแบบพอขยับแข้งขยับขาขยับเอวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ต้องรอดูครับรอติดตามรอติดตาม <laughs> รอติดตามครับผมอืม
เพลงของเขาไม่ได้ฟังได้ฟังแล้วสิแล้วเป็นไงบ้างอ่ะว่า
ฟังครับฟังครับ
แชร์วันแรกเลยครับ
ก็พอครับพอจริงๆผมแอบเห็นก่อนทุกคนเห็นอยู่แล้วครับแล้วก็นั่งดูเอ้ยดีดีเป็น
อืม อืม
อ้าวเราเห็นก่อนได้ไงอะคะ
ครับ ผมเอาให้ดูครับจริงๆผมแบบภาคภูมิใจผลงานชิ้นนี้มากผมเจอใครผมก็เฮ้ยเพลงผมพร้อมไหมครับเพลงผมพร้อมไหมครับ
อืม เออ ปวดทั้งวันนะครับผม
ปวดทั้งวันครับผม
ไม่ได้ส่งให้เขาแค่คนเดียวเนอะให้ให้ทุกคนดูหมด
โอ้ ส่งไม่ได้ครับเดี๋ยวหลุดครับต้องเอาให้ดู
<laughs> เวอร์จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเพลงแรกของเราส่งให้เขาดูก่อนบ้างไหม
ๆครับก็เอ่อให้ที่บ้านดูก่อนดีกว่าครับเพราะที่บ้านน่าจะตื่นเต้นแล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอกันก็เดี๋ยวให้ดูใช่ครับผม
จริงๆเจอกันเดี๋ยวได้ดู อืมเดี๋ยวเจอกันได้ดูอยู่แล้วครับ
โปรเจกต์ เอฟ โฟร์ ไหมคะอ่ะ
อ่า
อ่า
เอฟโฟร์ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
นิดนึงเป็นไงฮะ
ไปถึงไหนละ
จบไปยัง
ครับก็จริงๆถ่ายทำอยู่เรื่อยๆครับ
เขาก็ อืมน่าจะประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยัง
เฮ้ยน้อยเหมือนกันเนาะ
เหรอทำไมช้าจังเลยอ่ะ
อืม
หรือว่า
ใช่
ติดตรงไหนฮะ
สะดุดเรื่องโควิดหรือ
ตรงไหน
ไม่ไม่ติดเลยครับจริงๆเราเราเราถ่ายไปเขาเรียกว่าไงเรามี period การถ่ายที่ยาวเหมือนกันครับอืมเพราะว่าจริงๆมันก็ on สิงหาด้วยก็มีเวลาเราก็ค่อยๆทำกันเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากครับเราไม่อยากเร่งรีบในการถ่ายทำคือ
อืม
อันไหนใช้เวลาตรงไหนได้เราก็เต็มที่อะมันไม่ใช่แค่เราอะทีมงานเขาก็ไม่มีใครปล่อยผ่านเลยครับสิบ
อืมทุกคน
take ยี่สิบ take สามสิบ take ก็มี
ใช่
ครับ
งานเรา
ใคร
ใช่
มี
ตอบเราพี่เทคใครคะ
คือคือต้องบอกว่าผู้กำกับนี่ <laughs> เออ <laughs> ผู้กำกับเขาละเอียดมากจริงๆครับกองนี้คือแบบว่าเขาตั้งใจกันทุกคนมากคือแม้แต่
ใช่ครับพี่โอ ครับ
detail เล็กๆน้อยๆคือเขาไม่ปล่อยผ่านจริงๆครับผม
อืม แล้วพวกเราก็สนุกกับการทำงานกับกองนี้มากๆครับ
ใช่ครับ